นี่คู่นี้ก็สวยนะคะ
แม่เป็นคนเลี้ยงดูฉันมาตั้งแต่เด็กตอนที่ฉันเริ่มเรียนมหาลัยแม่ก็เอาของมือสองมาขายหน้ามอ
อ้าว เฟิร์น เฟิร์นลูกแม่ เฟิร์น เลิกเรียนแล้วเหรอลูก เพื่อนลูกเหรอ มามามานี่มา มามาดูรองเท้ากันก่อนเร็ว เดี๋ยวป้าลดให้พิเศษเลย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรากลับก่อนนะ
เออเอ้า ไปแล้วเหรอหนู เอ้ย ถ้าอยากได้รองเท้ากลับมานะหนู
แม่ หลังๆมาฉันรู้สึกอับอายมากฉันจึงต้องเลือกกลับบ้านคนเดียวและกลับคนสุดท้าย
ลูก อ้าวลูก ทำไมกลับมาช้าจังเลยล่ะลูก
ก็พอดีหนูเลิกเรียนแล้วมีการบ้านบางตัวที่ไม่เข้าใจเลยไปปรึกษาอาจารย์มาค่ะแต่ถึงแม้ว่าฉันจะกลับบ้านช้ายังไง
เฮ้ย
แม่ก็เตรียมอาหารอุ่นๆไว้รอฉันเสมอ
อยู่เดี๋ยวก่อน แม่จ๋านี่ กินอร่อยอร่อยนะ ลูกแม่นี่เก่งจริงๆ ขยันด้วย กินเยอะๆนะลูก
อ๋อชิว
เฟิร์น นั่นแม่ของเฟิร์นที่ขายรองเท้าวันนั้นนี่
สนใจไหมคะ อ้าวหนู มาซื้อรองเท้าเหรอลูก
เปล่าหรอกค่ะ ก็รองเท้าที่ซื้อไปอ่ะมันพังง่าย ที่แท้ก็เป็นรองเท้ามือสองนี่เอง
เออแต่แต่คุณภาพมันยังดีอยู่เลยนะลูก แล้วอีกอย่างป้าก็ขายในราคาที่ถูกแสนถูกแล้ว ถ้าหนูไม่พอใจป้าคืนเงินให้ก็ได้นะ
ป้าคิดว่าคืนเงินแล้วมันจะจบเหรอคะ หนูจะหยิบโทรศัพท์เนี่ยมาถ่ายว่าร้านป้าไม่มีคุณภาพ
อย่าถึงขนาดต้องลงเฟซประจานกันเลยนะลูก เฟิร์นเพื่อนหนูใช่ไหม อธิบายเพื่อนหนูให้แม่
แม่ เลิกทำให้หนูขายขี้หน้าสักทีได้ปะตั้งแต่เล็กจนโตแม่รู้ไหมหนูโดนล้อมาตลอด หนูอายเขาอ่ะแม่อายเขาอ่ะแม่
อายเขาเหรอ แกจำได้ไหมตอนห้าขวบอะ ฉันต้องแบกแกไปตลาด แกจะขี้จะเยี่ยวจะเหม็นแค่ไหน ฉันอายคนรอบตลาดเท่าไหร่ ฉันก็อดทนมา ตอนแกเข้าเรียนหนังสือ ฉันอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ ฉันโดนคนทั้งโรงเรียน ดูถูกหัวเราะเยาะใส่ ฉันก็อดทนส่งแกเรียนมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าฉันอายคนอื่น เหมือนอย่างที่แกอายตอนนี้ แกจะได้เรียนสูงๆอย่างนี้ไหมไหม
หลังจากวันนั้นฉันก็ได้สติฉันตั้งใจเรียนและได้ทำงานในบริษัทดีๆแม่ต่อไปนี้ไม่ต้องลำบากแล้วนะเดี๋ยวหนูจะเลี้ยงแม่เองนี่หนูซื้อ มาให้แม่ด้วยนะของ เลยนะแม่เจ้าดังเลยที่แม่ชอบกินไงนี่ แม่กินไหมเนี่ยแล้วหนูเห็นว่าแม่รองเท้าเก่าแล้วหนูเลยเอารองเท้ามาฝากเอามาเปลี่ยนให้นะมา
ว้าว
ชอบไหมคะ
สีที่แม่ชอบด้วย
มีของขวัญด้วย อื แม่ชอบไหม
ชอบชอบชอบลูก
นี่ลายหนูเลือกเองเลยนะ
เดี๋ยวแม่ไปแอบแกะในห้องนะ
ได้ค่ะ รักแม่นะ แม่ไม่ต้องลำบากแล้วนะ เดี๋ยวหนูจะเลี้ยงแม่เอง แม่อยู่เฉยๆเลย โอเค
ขอบใจมากลูก
คร
แม่ก็รักหนูนะ
ับ ขอบคุณครับรักเหมือนกันครับ